ไปต่อกับอีกเรื่องราวที่หลายคน อ่า สนใจดีกว่า ขอปรับโหมดจากโควิดเป็นเรื่องราว drama กันได้ไหม
เออ
พี่ปูน เพราะว่า
จับตามองอยู่ตอนนี้
ผม ผมอะเห็นแค่ในส่วนของ เอ่อ เขาเรียกว่าในเพจ เพจดังนะที่แบบเป็นการเม้าท์มอยออกมาพูดเปรยๆว่า
อา
เอ๊ะ คู่รัก คู่รักคนบันเทิงนะฮะมีการ
เออ
อ่า ลบภาพคู่นะครับ จะเป็นใครหรือเปล่า นี่เขาก็ออกมาเปรยๆตามแบบเป็นการพาดหัวโปรยให้โยงไปว่าใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้านนั้นแหละครับ
อา
ไปโยงที่ใครนะ ไปโยงที่คุณเคนภูภูมิเหรอครับคุณปูนหรือยังไง
ก็เหมือนกับว่าชาวเน็ตนะคะ ก็ออกมาคอมเมนต์กันเอง แต่ทางเพจเนี่ย
อา
เคยไว้ ก็คือแสดงความคิดเห็นน่ะค่ะ
อืม
ต่างคนต่างแสดงเห็น
ฮะ
แต่กลับกลายเป็นอะไรคะ คุณเคน ภูภูมิ
<chuckles> เออ
ออก ออกมาเสียเอง ว่าไงคะคุณฟี
ก็คุณเคนภูภูมิก็เลยออกมานี่นะครับโพสต์ คือจริงๆแล้วเนี่ย หลัง หลังจากที่หลายคนจับตามองว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์ของคุณภูภู คุณเคนภูภูมิกับคุณเอสเธอร์เนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนกับไม่ค่อยเห็นภาพคู่ อ่า เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งแบบปิดภาพคู่หรือลบภาพคู่ไป
อ๋อ
ด้านคุณเคนภูภูมิเองก็
อา
อ่ะ อย่างที่คุณปูนได้บอกไปว่ามีการโยงไปถึงเขา เขาก็เลยออกตัวเลยจ้า โพสต์ภาพคู่ใน ไอ จี ของตัวเองที่คู่กับคุณเอสเธอร์นี่แหละ
เออ
กลบข่าวลือแบบรัวๆๆๆๆเลยจ้าคุณผู้ชม เออ <laughs> นะฮะ
อืม
ซึ่งในขณะที่ตอนนี้นะฮะ ก็เราเข้าไปดูใน ไอ จี ของสาวเอสเธอร์นะฮะ ก็จะเห็นว่า เอ่อ รูปคู่ของหนุ่มตัวเองกับหนุ่มเคนได้หายไปเกลี้ยงทั้ง ไอ จี นะครับผม ส่วน ไอ จี ของหนุ่มเคนก็ยังคงมีภาพคู่หวานอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่ง
อืม
คุณเคนเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์รูปคู่กับสาวเอสเธอร์ ผ่าน ไอจี
เออ
Story เคนภูภูมินั่นเอง พร้อมระบุข้อความอย่างนี้คุณปูนเขาบอกว่าตามหาต้น
ค่ะ ว่า
อ่า ตามหาต้นไม้กันต่อครับ แม้แม้แม้หนุ่มเคน เออ อะไรประมาณนี้ ก็เหมือนกับว่าเป็นโพสต์ภาพคู่เหมือนกับว่าเป็นกำลังตามหาต้นไม้นั่นแหละ
เออ
ซึ่งหลายคนออกมาแซวว่า เออ ออกมาโชว์หวานครั้งนี้ก็ อ่ะ กลบข่าวเรื่องของข่าวลือไปได้นะฮะ
อืม
อืม แต่ก็ ก็สงสัยเหมือนกันว่าแบบ เอ๊ะ ภาพคู่ของคุณ ของคุณเอสเธอร์กับคุณเคนที่อยู่ใน ไอ จี คุณเอสเธอร์นี่หายไปไหน บางทีเนี่ยคือเรา
เออ
เราอาจจะมองไปอีกมุมว่าเวลาคนเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันก็อาจจะมีบางเรื่องที่ ที่เขาเรียกว่าไม่ตรงกันบ้าง อาจจะแบบพ่อแง่แม่งอนเหมือนกับหลายๆคู่ถูกไหม อาจจะเป็นแบบการงอนกันก็ได้
เออ
เออ
เออ อาจจะเป็นงาน
หรือก็แบบอาจจะแบบปิดเหมือนกับว่าใน ไอ จี เนี่ยมันสามารถตั้งปิด
ซ่อน
โพสต์ภาพคู่ให้เฉพาะคนสองคนเห็นก็ได้เหมือนกัน
ใช่
อาจจะเป็นแบบเรื่องแบบนี้ก็ได้ เออ เราต้องไปต้องถามเจ้าตัวนะ <chuckles>
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไปถามไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
อืม
ติดโควิด โอ๊ย หมดเมาท์เลย
<laughs>
เอามาต่อกับอีกเรื่องราวค่ะคุณฟีค่ะ
อ่ะ ครับผม อ่ะ
เกี่ยว ผลไม้หอมหวนนะคะ